รายการสภาโจ๊กเป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้นอย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
ขอเปิดประชุมครับ ท่านสมาชิกสภาโจ๊กที่เคารพทุกท่านครับต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านครับที่ วันนี้เรามาประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับเรามาถึงกันก่อนเวลาแล้วก็เริ่มต้นการประชุมกันได้อย่างตรงเวลาเรียกว่าเป็นตัวอย่างให้กับสภาอื่นๆอีกหลายสภาครับต้องขอเรียนกับท่านสมาชิกสภาโจ๊กทุกท่านว่า นับจากนี้ไปนะครับการประชุมการอภิปรายการถ่ายทอดการประชุมสภาโจ๊กนั้น น่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนมากเป็นพิเศษครับเนื่องจากว่าสถานีโทรทัศน์ ITV ทีวีเสรีได้อนุมัติการถ่ายทอดการประชุมให้ใหม่ เป็นทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้ ในคราวที่แล้วเราได้อภิปรายเรื่องการปราบปรามป้องกันยาเสพติด ไว้หลายท่านครับยังไม่ได้อภิปราย ในวันนี้นะครับผมจะให้ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านได้ชี้แจงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนขอเรียนเชิญท่านนายกครับ
ท่านประธานสภาและสมาชิกสภาทุกท่าน การอภิปรายในวันนี้ก็คือการอภิปรายต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มอบนโยบายและคำชี้แจงทั้งหมดเนี่ยให้แก่รัฐมนตรีทุกท่านที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นผมก็ขอให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยชี้แจงก่อนขอบคุณท่านประธานสภาครับ
ครับ เรื่องปัญหายาเสพติดนะครับทุกท่านก็คงจะติดตามกันอย่างละเอียดนะครับทางฝ่ายรัฐบวมก็คงจะรายงานความคืบหน้ากันอย่างถี่ยิบนะครับทุกสัปดาห์ถึงเวลานี้คงต้องให้ทางฝ่ายรัฐบวมทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านสมชายหนองฮีได้เป็นผู้ชี้แจงเรื่องทั้งหมดนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาโจ๊กผู้ทรงเกียรติผมสมชายหนองฮีร้อยเอ็ดในฐานะรัฐมนตรี มหาดไทย สกวา ยาเสพติดใครคิดชั่ว ขายจนมั่ว มัวเมาเราทั้งผอง จงเลิกขายณบัดนี้อย่าลำพอง ตายสยองมาแล้วก็หลายหลาย ด้วยวิธีฆ่าตัดตอนค่อนข้างโหด วิสามันก็อย่าไปโทษตำรวจเขาถ้าไม่ขายก็ไม่ตายจงเลือกเอา ชีวิตเราอย่าคิดชั่วมั่วยาเอ้ย ท่านประธานที่เคารพครับ โอ้โหข้อมูลเพียบครับ จับผู้ต้องหาได้ 2,387 ยาบ้า 15,000 เยอะแยะไปหมดค่าตัดตอน 588 ศพ ทั้งหลายทั้งปวงนี้คือผลงานดีมีคุณภาพครับท่านครับ
ท่านสมชายจะโฆษณาขายเทปเหรอครับ
ครับ ผลงานจริงๆครับท่านประธาน ปัจจุบันนี้ปีนี้ ยาบ้าจะเข้าสู่ประเทศไทย 1,000 ล้านเม็ด มีโรงงานอยู่ทางเหนือของประเทศไทย 30 โรงงาน ยังไม่ถูกทำลาย เมื่อตำรวจเราเข้มข้นปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่เราเหนื่อย เปลี่ยนทางเดินครับท่านประธานครับ ผมอยากชี้ท่านประธานได้เห็นว่า เส้นทางของยาบ้านั้นนี่มีหลายคนถามว่า มันเส้นทางสายไหน ไม่ได้เส้นทางสายไหนแล้วครับท่านประธานเห็นไหม ไม่มาจากเหนือแล้วครับ ย้ายจากทางเหนือ ไปทางฝั่งโขง เข้ามาทางฝั่งโขงครับ ฝั่งโขงนี่ พี่น้อง ของบ้านเรา ท่านประธานครับ มาตามเส้นทางไหประแดก ซึ่งผมเคยได้เรียนท่านประธานไปแล้ว ใส่ยาบ้าเข้ามาในไหประแดก แล้วท่านประธานดูคิดดูสิครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนกล้าจกครับ นอกจากเหม็นแล้วยังแสบมืออีกต่างหาก อันตรายมากครับท่านประธาน การลำเลียงแบบนี้แหละครับ ทำให้เจ้าหน้าที่ของเรานี่ต้องทำงานกันหนักขึ้น ท่านประธานที่เคารพ ผมเองเป็นมท.1ดูแลรับผิดชอบ ผมอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น ฝนไม่ตกอย่าพึ่งกลางร่ม
ท่านสมชายครับ
ฮะ
ท่านสารวัตรประท้วงครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ผมขอประท้วงท่านสมชายครับ
ถ้านะเราฝั่งเดียวกันนะ
สำนวนนี้เป็นของผมครับ ผมดูกฎหมายออก บอกกฎหมายเป็น กฎหมายต้องไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานผมต้องพูดกับท่านสมชายไม่ใช่ท่าน ขอบคุณครับ
อย่างนี้ครับท่านสารวัตรครับคำมันคล้ายๆกันแต่ว่ามันคนละอันกันของท่านดูกฎหมายออกบอกกฎหมายเป็นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ของท่านสมชายดูกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นครับ มันคล้ายๆกันครับ นะแต่ว่าคนละอันครับ นะผมพอใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ ครับ
วันหลังไม่ขโมยของใครมาพูดแล้วฮะท่านประธานนะ ท่านประธานที่เคารพครับ ถามว่าการปราบปรามอย่างรุนแรงแบบนี้ ฆ่าตัดตอนแบบนี้ วิสามัญฆาตกรรมแบบนี้เกินกว่าเหตุหรือไม่ตอบว่าไม่ครับท่านประธานครับ ถามว่าการกระทำแบบนี้ เป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวหรือไม่ตอบว่าไม่ครับท่านประธานครับ ถามว่า
ท่านอุตมาน
ผมอุสมานลูกหยีกระบี่บัญชีรายชื่อ
พาดพิงตรงไหนครับ
ในฐานะไม่พาดพิงอะไรฮะ คือท่านบอกว่าอย่างนี้เลยถามว่าอย่างนี้ระยาวหรือไม่ตอบไม่ใช่อย่างนี้ยังไงหรือไม่ไม่ใช่ แล้วใครเถียงอะครับ พูดนี่ใครเถียง ทำเองตอบเอง
ท่านสมใจครับ
ใครเถียง
ถ้าถามเองตอบเองนี้พูดไปเลยไม่ต้องถามครับ
ได้ครับท่านประธานนะ
ครับเชิญ
ครับขอบคุณท่าน
ฮะ
ถามว่า
ไม่ต้องถามแล้วล่ะครับ
อ๋อไม่ต้องนะ แล้วมีวิธีการแก้ปัญหาระยะยาวแบบยั่งยืนหรือไม่มีครับท่านประธานครับในฐานะมท.1ผมเตรียมมาแล้ว เราจะแก้ไขปัญหาระยะยาวครับท่านประธานแบบบูรณาการ เราจะ
พ่อเติ้งครับเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ ฝากกราบเรียนไปยังท่านสมาชิกผู้อภิปรายในขณะนี้ท่านอุสมานลูกท่านสมชายน้องฮีนะครับ เมื่อสักครู่ท่านบอกว่า ยาบ้าล่องมาทางฝั่งโขง ในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีตเจ้ากระทรวงวิทยาศาสตร์มาก่อน ท่านคงจะทราบเรื่องไสยศาสตร์ดี ทำไมท่านไม่ให้บ้องไฟพญานาคช่วยเลยครับท่านครับ แค่นี้ครับท่านประธานครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพ่อเติ้งนะ
ที่ให้ข้อคิดเห็นนะ
ผมก็พยายามนะ ให้บั้งไฟพญานาคช่วยแต่ยาบ้าที่มันเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเฉพาะทุก15ค่ำเดือน11นะ แต่เข้ามาทุกวันครับ ท่านครับเราแก้ไขปัญหาระยะยาวครับร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญท่านลำโทช่วยนะด้านนี้นิดหนึ่งครับท่านครับ เชิญนะ เชิญนะท่านลำโทช่วย ซึ่งท่านเองไม่ทราบว่าท่านได้เป็นนะฮะ
ความจริงท่านทราบแต่ว่าท่านเพิ่งลืมไปเมื่อกี้เองครับ
เราจะทำยังไง อาศัยกระทรวงวัฒนธรรมเอายังไม่มาอีก ท่านประธานนะ เวลาท่าน ฝากเรียนท่านประธานถึงท่านนายก ตั้งรัฐมนตรีทีเนี่ยให้เดินไวกว่านี้หน่อยฮะ ใจเอ๋ไอ้
มันประจันหน้ากันขนาดนั้นจะมาจ๊ะเอ๋อะไรกันอีก ท่านณัฐวุฒิมีความเห็นเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมณัฐวุฒิ ชัยเกลือนะฮะ ด้วยความเคารพท่านสมชายหนองฮีนี่ก็พี่ชายผมคนหนึ่งแล้วก็รักเคารพกันครับ พี่สมชายเนี่ยเอาไหปลาแดกมาเนี่ยผมไม่ถือสาเลยเพราะผมถือว่านี่คือรากฐานของวัฒนธรรม แต่เอาไหมานี่ก็ปิดไอ้มิดชิดนี่ครับอย่าดึงออกมายืนข้างๆนี่ครับ